วิธีการไฮไลท์นะครับใน Elementor เนาะนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เอาบล็อกข้อความมาใส่ก่อน อันนี้ ผม delete ออกก่อน เอาบล็อกข้อความมาใส่เนาะนะครับ แล้วก็ข้อความที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นผมพาดหัวเป็นตัวนี้ นะครับ อันนี้ ผมก็ตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้คือข้อความผมนะครับ อ่าผมขอเปลี่ยนสีนะ เป็นสีดำ นะครับ แล้วก็ขนาด เอา สามสิบ เลยนะครับ แล้วก็เอาไว้กึ่งกลางนะครับ โอเคนะนะครับอ่ะอันนี้คือข้อความ ของผม ทีนี้ผมต้องการไฮไลท์ก็คือคำว่า ระมัดระวังนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ผมต้องการเอามาไว้บรรทัดที่สองด้วย ถ้าไว้บรรทัดที่สองกดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็กด enter นะครับปึ๊บนะครับ อันนี้มันจะมาอยู่บรรทัดที่สอง แล้วก็ผมต้องการไฮไลท์คำนี้นะครับ ก็คือกลับมาหน้าเอาโค้ดนะครับ เอาโค้ดตัวนี้นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยก็คือขนาดก็คือ สามสิบ สามารถเปลี่ยนได้ นะครับ อันนี้ background นะครับ สีเหลืองนะครับ ไฮไลท์สีเหลืองนะครับ อันนี้เปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือสีตัวหนังสือนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมลบออกเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เนาะนะครับ เราจะใช้แค่สองขนาดฟอนต์กับตัวไฮไลท์นะครับ ก็ Copy เอาตรงนี้นะครับ ข้อความตรงนี้ Copy เอานะนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ทีนี้ตัวนี้นะครับ กลับมาที่ตรงเมนูข้อความนะครับ แล้วก็คลิกหน้าคำว่ามัน นะครับ ก็คือข้อความที่ผมต้องการไฮไลท์เนาะ แล้วก็ Ctrl V วางเนาะครับ อ่ะแล้วก็มาก๊อปเอาอีกอันนึงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับปิดท้าย Copy นะครับ แล้วก็ ผมต้องการถึงคำว่าเลือดใช่ไหมครับ ก็กดตรงนี้ นะครับ แล้วก็วางนะครับ อ่ะนะครับ แต่ว่าถ้าบางคนมันจะมีตัว P ข้างหลังนะครับ ก็ให้ใส่ ในตัว P นะครับ บางบางคนมันจะมีแบบนี้นะครับ อ่าบางคนมันจะมีแบบนี้ด้วยนะครับ อ่า บางคนมันจะมีแบบนี้นะนะครับ ก็ให้วางข้างในได้เลยนะนะครับ บางคนจะมีแบบนี้ นะครับ บางคนจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ใส่ข้างในเนี่ยครับ ก่อนก่อนวงเล็บ P นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็ปรับได้นะนะครับ ปรับได้เลยนะครับ อันนี้ตัวหนาตัวบางปรับได้ปกติเลยนะครับ อันนี้ตัวหนาตัวบางปรับได้ปกติเลยนะครับ ซึ่งสีก็จะใส่ไว้เป็นสีเหลืองเนาะนะครับ อันนี้ข้อความเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ไหมก็เปลี่ยนปกติเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ก็เปลี่ยนได้ปกติเลยนะครับ เปลี่ยนสีดำก็เปลี่ยนได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไฮไลท์นะครับ ก็คือเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนรหัสสีตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขนาดข้อความหรือฟอนต์นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ยี่สิบ อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นขนาดเล็กใช่ไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่าแต่ว่าถ้ามันขึ้นมาแบบนี้เนาะนะครับ มันมาต่อกันกลับมาเสมือนจริงนะครับ ตรงนี้อ่าแล้วก็คลิกหลังคำว่าคอยนะครับ กด shift ค้างไว้แล้วก็ enter อ่าถ้ามันว่างแบบนี้นะครับ กด delete อ่ากดลูกศรลบนะครับ ขึ้นได้เลยนะครับอ่ามันก็จะมาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดอัปเดตหรือ save ได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ